รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้สิมาพาทำอิหยังเกาะ อันพาสต้าเนาะมาลองเฮ็ดอาหารแดนเบิ่งเนาะว่าเป็นไดค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึงเนาะเพราะว่าเพื่อหยังติเพื่อป้องกัน เวลาเราต้ม เวลาเราต้มไอ้ เวลาเราต้มเส้นเนี่ยค่ะมันสิบ่ติดเนาะ ก็รอให้มันเดือดแป๊บนึงเนาะ ค่ะเราก็ใส่อันน้ำมันบักกอกไปเลยเด้อค่ะ มื้อนี้เราใส่เป็นน้ำมันบักกอกเด้อค่ะ เพื่อสุขภาพเนาะ ใส่น้ำมันบักกอกเข้าไปน้อยนึงเราใส่น้ำมันร้อนแล้วเนาะค่ะเราก็ใส่ไอ้ กระเทียมกับหอมสับเนาะ รุ่นนี้เราจะเป็นกระเทียมแล้วก็หอมสับเด้อค่ะใส่ลงไปเลยเพื่อความหอม หอมเห็นไหมหอมได้กลิ่นมา เริ่มมาแล้ว ให้มันเหลืองหอมจักหน่อยเนาะค่ะ เริ่มมาแล้วเริ่มหอมแล้ว เขาใส่หอมสับละเอียดเนาะมันสิได้แบบหอมไปนำกับหอมกระเจียวกับกระเทียมนะคะ แป๊บนึงเห็นบ่เราต้มอันนี้เราผัดเส้นผัดใส่กับผัดต้มอันนี้ไปพร้อมกันมันสิพอดีเป๊ะเลยนะ หอมแล้วค่ะเห็นบ่กินมาล่ะกินขึ้นจมูกแล้วเห็นไหม แม่เห็นบ่ค่ะเห็นอยู่เนาะ อันของว่างเต็มหลายเลยเด้อค่ะเพราะว่าเตรียมจัดงานให้อัลฟา นี่พวกกะทิพวกอันนี้เตรียมเฮ็ดอาหารให้เขามื้ออื่นเนาะ นี่ค่ะ พอมันเหลืองหอมสักน้อยล่ะใส่หมูเนาะใส่หมูบดลงไปเลยค่ะ บ้านนี้กินหมูเนาะบ้านนี้บ่กินเนื้อ แม่บ่กินเนื้อนะ
มาค่ะ หอมกิน ห่วยๆบัดนึง ใส่เมื่อกี้ใส่อัน น้ำมันหอยแล้วค่ะเพราะว่ามันเหลือหน่อยนึงข่อยก็เลยใส่น้ำมันหอยลงไปเหยาะให้มันเข้ากับเนื้อ
ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยนึง ใส่ซีอิ๊วบ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะเพราะว่าอัน ข่อยใส่อันคะนอรสผักได้บัดเนี่ย ใส่คะนอรสผักแทนเนาะเนี่ยก่อนคะนอ
Okay. Yeah.
ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้สูตรข่อยเองเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
นอรสผักเลย บ่หอมล่ะหอมห่วยๆเลยบัดนี้ ค่ะเราใส่เกลือหน่อยหนึ่งเกลือข่อยสิใส่วิธีจั่งซี้เอาเนาะข่อยสิกะเอาจั่งซี้ใส่มือเอาจั่งซี้ลงไปเลยค่ะ นะ แล้วข่อยสิใส่อันอิหยังเกาะแครอทที่ว่ามันเหลือจากที่ผัดอันเส้นว่าหั้นเนาะใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งค่ะ ลอยมาแล้วหอมมาแล้วหอมแซ่บๆหอมมาแล้ว ไม่อย่าตกไหมล่ะ แล้วก็ข่อยก็ใส่อันซอสมะเขือเทศอันนี้เลยเด้อค่ะนี่ ซอสมะเขือเทศ รสนี่แซ่บดู มิโอเนี่ย ดูมิโอเนี่ยอิหยังเนี่ยเออนั่นล่ะ มันสิมีแบบว่าข่อยใส่เบิดเลยเด้อค่ะพี่น้องมันแซ่บ พวกนั้น ใส่เส้นลงไปเนาะค่ะนี่คนเลย เดี๋ยวเราใส่เส้นลงไปเส้นมันจะไปดูดน้ำนะคะเออ ไปเลยค่ะเห็นบ่แซ่บ สูตรข่อยบ่มีหยังตายตัวค่ะเฮ็ดแบบว่า ให้มันเดือดหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ซิมเลยค่ะ ข่อยอะ เดี๋ยวเป็นหยังถึงว่าให้ใส่น้ำลงไปพร้อมโลดบ่เป็นหยังเพราะว่า เดี๋ยวมันก็ไปดูดค่ะ เดี๋ยวเส้นมันก็ไปดูดน้ำเนาะมันก็ไปอมน้ำเนี่ยนะ เดี๋ยวสิเอิ้นนั่นพี่น้องมากินข้าวเด้อบัดนี้ เสร็จแล้วค่ะ ไปกินกันเด้อบัดนี้ เสร็จแล้วค่ะเมนูอาหารเมนู อิหยังเกาะพาสต้าเนาะ เดี๋ยวอันไปเอิ้นพ่อบ้านลูกบ้านมากินก่อนเด้อค่ะ
แอลฟ่าไปเรียกพ่อกินข้าวค่ะ อาหารเสร็จแล้วนะคะ